สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาพบพ้อกับช่องนาย ชาแนล ครับพี่น้องมาเบิ่ง นะครับบรรยากาศ ช่างนะครับช่างฉาบ นะครับตอนนี้กำลังพักผ่อนครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นฉาบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับรอปูนเสร็จโตรอบสองจั่งตามมานะครับ พี่น้อง อันนี้ก็คือฉาบรอบแรกนะครับแผงใหญ่นะครับกับข้างๆนะครับทีมช่างเราก็ พักนี่ครับพักเบรกก่อนพี่น้อง นะครับพักเซาเมื่อยนะครับ ส่วนพี่น้อง ขนาดมาเฮ็ดงานแค่มื้อแรกเลยครับนี่เขามาฉาบ จากหยุดไปหลายมื้อนะครับ เพราะว่าหน้าฝนนะครับพายุเข้า นะครับตกหมดมื้อครับพี่น้องอยู่บ้าน นะครับบ้านอีหล่านะครับ ตำบลจานของเรานะครับตกหมดมื้อฮอดค่ำมาโลดพี่น้อง นะครับ รอเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็แค่ รอบแรกเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวรอปูนเสร็จโตครับเราค่อยเสริมอีกรอบหนึ่งนี่ครับ แผงข้างหน้าแผงใหญ่นะครับกับข้างๆ นะครับข้างในห้องก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ภายนอก คันมื้ออื่นเพิ่นฉาบนะครับข้างหลังกับอีกข้างๆก็สิแล้วล่ะพี่น้องนะครับคราวเดียว อันนี้ก็สิยกให้ช่างกระเบื้องนะครับช่างกระเบื้องเพิ่นสิมาฉาบเองเพราะว่า เราสิปูกระเบื้องนะครับจนสุดพู้นนะครับ สุดฝ้าเพราะว่าฝ้ายังบ่ทันเข้าตอนนี้นะครับให้เอื้อจำปีเพิ่นได้ฉาบก่อนนะครับฉาบแล้ว นะครับ มันก็สิช่างฝ้าก็สิเข้าตอนต่อไป แต่สิมาร้อยสายไฟก่อนนะครับ ร้อยสายไฟแล้วก็ ช่างฝ้าตอนนี้พี่น้องแล้วก็ช่างกระเบื้องนะครับ มันสิโดนนำกระเบื้องนี่ล่ะพี่น้อง นะครับย้าน เพราะว่ากระเบื้องแต่ละแผ่นนะครับ เพราะว่าก็หลายห้องนะครับ สิยากนำกระเบื้องข้างล่างข้างบนนะครับ เพราะงานกระเบื้องสิเป็นนะครับบ้านแต่ละหลังก็สิปูเป็นเดือนนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานละเอียดพี่น้อง นะครับ กระเบื้องนี่โดนที่สุดครับ อันนี้ก็ห้องน้ำเดี๋ยวสร้างกระเบื้องมาจัดการนะครับ เดี๋ยวสร้างประปามาฝังท่ออีกรอบหนึ่งให้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ นะครับ ส่วนนี้ก็ลังพักเบรกนะครับในช่วงแรก มาเบิ่งห้องครัวนะครับ นะครับห้องครัวอย่างใหญ่พี่น้อง กับกินข้าวโต๊ะกินข้าวได้สบายนี่ครับ ติดแอร์ก็ดีคือกันนะครับติดแอร์กินกับข้าวก็สิมีแหน่นิดนึงเด้พี่น้องนะครับ คันเปิดหน้าต่างก็นี่ครับเย็น นะครับ รอบแรกก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับรอบสองเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง เราก็สิได้เสริมหม้องนี่ครับ หม้องมันบ่เต็มนี่ครับ อันนี้ช่างเพิ่นบ่ได้ใช้แบบเสียบเสียมสำเร็จนะครับ เพิ่นสิจับด้วยมือนะครับจับด้วยกับทักษะนะครับของช่างเพิ่นนะครับ คันแบบสำเร็จก็สิเป็นเหลี่ยมๆนี่ครับสามเหลี่ยมนี่ครับเป็นเส้น แบบพลาสติกครับคันแบบสำเร็จก็สิเป็นพลาสติกนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับไผได้เงินหมื่นแหน่น้อนี่ครับเงินดิจิทัลนะครับออกหรือยังครับ เงินหมื่นเงินหมื่นนี่ครับ ช่วงนี้กำลังเป็นข่าวเป็นกระแสเลยพี่น้องนะครับ บ่ว่าไปแต่ธนาคารใดก็เต็มหมดนี่ครับเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดนะครับกดเงินนะครับไผได้เงินหมื่นมันก็สิ ไปกดเงินมาใช้นี่พี่น้องนะครับ นะครับคันช่างเข้ามาแบบนี้นะครับมื้ออื่นก็คือสิแล้วนะครับแผงข้างหลัง นี่ล่ะพี่น้องรวดเร็วทันใจครับ งานแต่ละงาน ช่างมันก็อยากให้แล้วมื้อนั้นล่ะเพิ่นก็อยากเบิกเงินพี่น้องนะครับ เสาบางต้นมันก็ ฉาบแล้วบางส่วนนะครับเพราะว่านั่งร้านบ่มีนะครับเพราะว่านั่งร้านก็อยู่หน้างานอื่นนะครับ มื้อนี้ก็เอาส่ำช่างเพิ่นเฮ็ดได้ก่อนพี่น้อง เบิ่งช่างมาเป็น10คนเลยนี่ครับ พักผ่อนกินส้มนะครับ ถือว่า สวยงามเด้อพี่น้องนะครับบ้านหลังนี้นะครับ แม่น้อยเพิ่นอยากเฮ็ดให้พี่น้อง FC นะครับหรือบ้านพักต่างๆนี่ครับมาอยู่นี่ถือว่ามาพักผ่อนนะครับ ตอนรีสอร์ทอิหยังเต็มก็นี่ครับมีห้องว่างข้างบนก็นอนได้พี่น้องเย็นสบาย ข้างบนก็กว้างอย่างใหญ่นี่ครับเฮ็ดกิจกรรมหยังได้หลายอย่างนี่ครับ เฮ็ดกิจกรรมนี่ครับพร้อมน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับร้องเพลงนี่ครับ ในส่วนต่างๆนี่ครับก็ เฮ็ดไว้นี่ครับเจ้าของบ้านเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับเพื่อความรักความแพงนี่ครับ เอาละครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องมีหยังคืบหน้าเดี๋ยวมารายงานพี่น้องทางบ้านใหม่ครับคลิปนี้นาย ชาแนล ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ มีหยังคืบหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ